ในยุคนั้นแม้องค์สมเด็จพระชินสีจะเสด็จกับขันทะปรินิพานไปแล้วแต่พระพุทธศาสนายังคงรุ่งเรืองอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนักจากเรือนของบิดามารดามีอารามแห่งหนึ่งซึ่งมีพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีประพฤติชอบเป็นเนื้อนาบุญให้กับชาวเมืองจึงเป็นโอกาสให้เรา ได้ไปสั่งสมบุญยังอารามแห่งนั้นเป็นประจำและบุญที่ทำอยา่างสม่ำเสมอก็คือการได้ถวายน้ำฉันน้ำใช้แด่พระพิสุสงอยู่เนืองนิดด้วยอานิสงส์นี้จึงกลายมาเป็นแหวนวชิระมณีวารีบุงวงนี้ เจ้าลองดูสิว่าแหวนวงนี้มีลักษณะเหมือนกับอะไรข้าแต่แม่เจ้าผู้เป็นหนายหญิงของข้าดิฉันว่ามันเหมือนเปลวเพลิงนะเจ้าคะแม่เจ้าคงจะทำบุญถวายเปลวประทีปละกระมังเจ้าคะ <c oughs> ถูกแล้วจ้ะ <c oughs> เจ้าเนี่ยเก่งสมกับเป็นบริวารที่เกิดด้วยบุญแห่งฆ่าจริงเชียวปฏิปะรัตนมณีสิริธรรมรง์วงนี้เกิดจากบุญที่เราได้ถวายโคมประทีปบูชาพระมหาเจดีย์มุ่งตรงต่อพระพุทธองค์ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธาซึ่งพระอารามแห่งนั้นจะจัดให้มีพิธีถวายประทีปเป็นพุทธบูชาอยู่เป็นประจำ ทุกครั้งที่มีงานถวายพระทพิพผู้คนจะมาร่วมบุญกันมากมายแม้แต่ชาวเมืองอื่นก็ยังยอมเดินทางไกลเพื่อมาร่วมงานบุญนี้ข้าแต่นายหญิงผู้เป็นเจ้าชีวิตของบ่าวเจ้าขาแล้วแหวนสองวงนี้ล่ะเจ้าคะผู้มีปัญญาน้อยอย่างบ่าวดูรูปทรงไม่ออกเลยว่าเกิดจากผลบุญอะไรแหวนวงนี้มีชื่อว่านีลมณีสิริธรรมรงค์ เกิดจากผลบุญที่เราได้สร้างมหาวิหารเพื่อเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อ,อของพระอริยสาวกให้มหาชนได้กราบไหว้บูชาและยังใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญเพียรภาวนาอีกด้วยนะจ๊ะส่วนแหวนวงนี้นีลวิเชียนชัยมงกุฎธ,ธรรมรงก็เกิดจากอนิสงค์แห่งการสร้างพระวิหารอีกเช่นกันแต่เป็นพระวิหาร สำหรับให้หมู่สง์ใช้เป็นสถานที่สาธยายมนหรือในบางครั้งก็ใช้เป็นที่เทศสอนธรรมะให้กับหมู่ชนที่มาฟังธรรมการสร้างถาวรวัตถุให้ภิกษุสงฆ์ได้ใช้บำเพ็ญสมณก,กิจมีอานิสงส์มากมายนักพวกเจ้าจงดูที่พยาวิมานของเรา ว่ามีความวิจิตรการตาน่ารื่นรมเพียงใดเป็นผลบุญใหญ่จากการสร้างพระวิหารถวายไว้ในพระพุทธศาสนาส่วนแหวนสองวงนี้เป็นเพียงเสี่ยวหนึ่งแห่งผลบุญจากการสร้างพระวิหารของเราวนาบุภามหาธรรมรงแหวนดอกกล้วยไม้เราเห็นแหวนวงนี้ที่ไรก็จะปลื้มใจในบุญทุกครั้งเพราะในสมัยที่เรายังเป็นมนุษย์ ชื่นชอบดอกกล้วยไม้มากทุกครั้งที่เราพร้อมด้วยบิดามารดานำพัตตาหารไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เราก็จะนำดอกกล้วยไม้ไปถวายเป็นบริวารด้วยทุกครั้งไม่เพียงแค่นั้นนะเรายังนำพันไม้ชนิดนี้ไปปลูกเพื่อสร้างความสวยงามจเจริญตาจเจริญใจให้แก่ผู้อื่นที่มาสั่งสมบุญด้วยอือหือ ความงามของสิริที่พะยะสมบัติแห่งแม่เจ้าไม่เพียงแต่เจริญตาเท่านั้นยังเจริญใจอีกด้วยนะเจ้าคะ่ะแหวนทุกวงเชื่องเหมาะสมกับนิ้วอันเรียวงามของแม่เจ้าผู้เป็นเทพนารีเปี่ยมด้วยบุญญามากเลยเจ้าคะ่ะแล้วเวลานี้แม่เจ้าผู้เป็นทั้งหมดของชีวิตบ่าวจะเปลี่ยนใส่วงไหนขอโปรดบัญชาเถิดเจ้าค่ะ นายผู้เป็นที่รักยิ่งของบ่าวเจ้าขาแม่นายของบ่าวเป็นผู้ที่มีสิริที่พยสมบัติอันโอราญยิ่งยากที่จะหาใครทัดเทียมได้นะเจ้าคะเจ้าอย่าเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดไปเทียบเท่ากับข้าพระสุเมนเลยอย่าเอาหยดน้ำค้างไปเทียบกับสีทันดอนมหาสมุทรสมบัติเราเป็นเพียงแค่ฝุ่นทุลีในท้องจักรวาล เมื่อเปรียบกับทิพยสมบัติอันโอฬายิ่งของเหล่าเทพพระเจ้าและเทพเทวีชั้นสูงอื่นในดาวดึงเทวโลกนี้<อ>เจ้าเกิดมาด้วยบุญของเราเจ้าจึงคิดว่าสมบัติที่เจ้าเห็นในวิมานของเรานั้นเลิศโอฬาเห็นปานนี้ข้าแม้นจะมีปิติในการชมสิริทิพยสมบัติมากปานใด แต่มันก็เป็นแค่เพียงเหมือนทิพวารีในสุวรรณภาชนะเพียงกึ่งหนึ่งเจ้าจงสำเนียกว่าวิมานแห่งเราเป็นเพียงวิมานหลังน้อยๆในปัจจันตะเขตในดาวดึงประเทศนี้แม้นเทพเทวีเจ้าของบ่าวจะเปรียบตนเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์ผักกาดหยดน้ำค้างหรือฝุ่นทุลีแต่บ่าวก็มีแม่เจ้าอยู่เหนือเสียงกล้า อยู่เต็มดวงหัตายและเป็นทั้งหมดของชีวิตนะเจ้าคะเจ้าจะกล่าวเช่นนั้นก็ได้ปพระทิพยสมบัติที่เจ้าเห็นนั้นเกิดจากบุญที่เราได้ร่วมทํากับสหายและหมู่ญาติที่เขามักจะมาชวนให้เราได้ร่วมทำํำและเราก็ได้ทําไปตามกําลังของเราทําไปเพียงศักแต่ว่าทําทําบ้างไม่ทําบ้าง ไม่มีความสม่ำเสมอแม้ในบางครั้งสหายของเราจะมาแจ้งข่าวบุญเล่าถึงอนิสงส์ต่างๆนานาและชักชวนให้ร่วมบุญเราก็จะยังไม่ทำในทันทียังมีความลังเลคอยดูเวลาและสภาวะอารมณ์ว่าจะพร้อมทำหรือไม่ทิพยสมบัติของเราจึงมีเพียงแค่นี้ นี่ถ้าเราได้ทำอย่างเต็มกำลังเปี่ยมด้วยความเลื่อมใสศรัทธาและทำทุกครั้งที่สหายของเรามาชักชวนเจ้าก็จะมีสหายบริวารและได้ยนทิปสมบัติที่มากกว่านี้หลายเท่านักนี่เป็นเหตุผลเพียงข้อแรกที่เราจึงกล่าวว่าปิติของเราเป็นเพียงวารีที่มีอยู่กึ่งหนึ่ง ในภาชนะทองเท่านั้นแล้วเหตุผลประการที่สองล้วเจ้าคะถ้าเราได้ชวนบุคคลอื่นบำเพ็ญบุญอย่างเต็มที่โดยไม่เกรงใจโดยไม่กลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจเจ้าก็คงจะมีเพื่อนสหายบริวารผู้เป็นบริวารแห่งเรามากกว่านี้บริวารผู้เป็นสหายแห่งเราในวิมานนี้มีเพียงห้าร้อย มันน้อยเสียจนเราไม่พึงปรารถนาจะพาพวกเจ้าออกไปนอกวิมานให้เทพเทวีหรือเทวบุตรเจ้าองค์ไหนๆได้ยนต์สักเท่าไหร่รู้เยี่ยงนี้เราน่าจะชวนบุคคลอื่นบำเพ็ญบุญอย่างเต็มที่ก็คงจะดีความเก้อคงจะไม่ปรากฏแก่เราในเทวโลกใจจริงถ้าเป็นไปได้ เราปรารถนาจะกลับไปบอกแก่หมู่ญาติในมนุษยโลกว่าจงบำเพ็ญบุญทำอย่างเต็มกำลังอย่าทำเพียงตามกำลังอย่าทำตามอารมณ์และจงอย่าเพียงร่วมบุญแต่จงเป็นยอดผู้นำบุญชวนบุคคลอื่นมาร่วมบำเพ็ญบุญด้วยอย่างเต็มที่ความเกอ้อใดๆจะไม่เกิดขึ้น ความอาหารและความร่าเริงในเทวโลกจะได้เหมือนน้ำที่เต็มเปี่ยมล้นในสุวรรณภาชนะแล้วคำว่าน่าจะหรือคำว่ารู้เยี่ยงนี้จะไม่บังเกิดมีขึ้นเมื่อมาอยู่ที่เทวโลกนี้เลย